สวัสดีครับพี่พงศ์สวัสดีครับพี่พงศ์วันนี้ก็เป็นโอกาสดีได้ข่าวว่าพี่พงศ์จะทำงานงานหนึ่งยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการสองล้อถูกต้องไหมครับ
ผมไม่ขนาดนั้นหรอกครับ งานของผมก็คือแค่รวบรวมของคนสองล้อทั้งหมดนะครับ
ครับ
คือไม่ว่าจะเป็นจักรยานหรือว่าจะเป็นสกูตเตอร์อย่างที่เราเห็นกันอยู่ หรือว่าจะเป็นรถใหญ่
ครับ
ต่างๆนะครับ หรือว่าแม่ค้าขายผักใช่ไหม
ใช่แล้วถูกต้อง
ซาเล้ง
แต่เล้งเราก็ให้เลยมาได้เลยนะครับ
มาเกินอีกล้อหนึ่งเราก็มี3ล้อเหมือนกัน
ได้ครับ วัตถุประสงค์ของงานนี้เป็นยังไงช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ
ก็คือที่เราเห็นภาพข่าวนะครับที่มาจาก สื่อต่างๆ ว่าทางเพื่อนชาวญี่ปุ่นของเราเนี่ย ซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมโลกกับเราเนี่ย มีความทุกข์นะครับ มีประสบ ภัยพิบัตินะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ แน่นอนแล้วครับ เพื่อจะเป็นการแสดงน้ำใจแล้วก็แสดงพลังเพื่อพลังใจนะครับ
โอเคทราบข่าวว่าพี่พงศ์ติดต่อสมาคมหนึ่งช่วยบอกเราได้ไหมครับว่าเป็นสมาคมอะไรครับ
สมาคมชาวญี่ปุ่นในประเทศไทยครับ
อ๋ออันนี้ก็คือที่เป็นเพื่อนชาวญี่ปุ่นของพวกเรานั่นเองนะครับ
ใช่ครับที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะ
แล้วสำหรับงานในวันที่ 10 เมษายนเนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรที่เป็นหลักๆมั้งครับ
ก็จะมีการแสดงดนตรีนะครับมีดาราที่มี เขาเรียกว่า
ชื่นชอบ
ชื่นชอบในรถนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการแสดงต่างๆ การเล่นเกมต่างๆ การประมูลของนะครับ ซึ่งก็พี่มอริสก็จะรู้เรื่องตรงนี้ดีกว่าเรื่องการประมูล
ได้ครับก็อีกเรื่องหนึ่งคือทราบข่าวว่ามีการเชิญกลุ่มจักรยานวินเทจกับจักรยาน fixed gear มาด้วย
ครับ
นะครับก็
ก็คือทั้งหมดนะครับที่เป็นสองล้อ
โอเคครับก็คิดว่าวันที่ 10เนี่ยเราจะเห็น มหกรรมการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งสำหรับวงการสองล้อบ้านเรานะครับก็ยังมีการเชิญชวนไปยังเพื่อนต่างๆถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ที่จะติดต่อไว้มีกลุ่มไหนบ้างครับ
ก็มีกลุ่มแน่นอนนะครับคาโบคลับครับ
ฮะ
กลุ่มของพี่มอริสนะครับ
แล้วก็
แล้วก็กลุ่มของวิน
SR
SR นะครับ
Vintage
วินเทรทั้งหมด
นะครับก็เดี๋ยวเราวันที่ 10 เมษายนเนี่ยเราจะมาพบกันที่นี่
ครับ
ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกา
16เป็นต้นไปละครับ
เป็นต้นไปนะครับจนกว่างานจะแล้วเสร็จ
ก็มาดูกิจกรรมมาแสดง
นะครับ สำหรับ ตอนนี้ใน Facebook ที่เราตั้งกลุ่ม Thailand 2 wheels Charity to Japan เนี่ยก็มีการเริ่มดำเนินการอะไรบ้างครับพี่พงศ์
ก็ตอนนี้เราก็จัดสถานที่ได้แล้วนะครับ
ครับผม
ก็หาสถานที่แล้วคราวนี้ก็ เรื่องของ คนที่จะมาแสดง
ครับ
นะครับต่างๆ แล้วก็ เรื่องของรถสองล้อ
ครับ
ทั้งหมดที่จะเป็นส่วนสำคัญที่จะต้องทำให้งานตรงนี้ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
นะครับ
ทราบข่าวว่าพี่พงษ์เนี่ยเริ่มเอาของมาเริ่มประมูลใน Facebook แล้วถูกต้องไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ก็กำลังขยับราคาขยับขึ้นไปเรื่อยเลยนะครับเพื่อจะเอาเงินตรงนั้นมาประมูลมาช่วยเหลือเพื่อนญี่ปุ่นเราถูกต้องไหมครับ
ครับ
โอเคนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะให้พี่พงษ์ฝากอะไรถึงเพื่อนแล้วก็ชักชวนเพื่อนๆมาร่วมงานครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ก็มาช่วยกันนะครับ เพื่อบรรเทาทุกข์ของเพื่อนชาวญี่ปุ่นของเรา ก็ตรงนี้เราก็จะเห็นใจกันในยามที่เราลำบากแล้วครับ ก็คิดว่า คนไทยเราเนี่ยมีน้ำใจ เราเป็นชาวพุทธกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ทราบว่าจะพูดอะไรต่อไป เพราะว่าเราก็ รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับ เราก็มาช่วยกัน
ครับ
นะครับ
นะครับเป็นความรู้สึกของพี่พงษ์เวสป้าคาโบนะครับที่แสดงความรู้สึกแล้วก็ถ่ายทอดให้พวกเราได้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ พวกเราต้องช่วยกันนะครับสองล้อไทยนะครับอย่าลืมนะครับวันที่ 10 เมษายนเจอกันนะครับสวัสดีครับ